จักบาทนี่ง่วน
สี่หมื่นห้าหมื่นนั่นญาติกัน
แม่นครับ
<laughs> รุ่นนี้
เปิดราคาเปิดราคาครับลงคลิปเพิ่นเนี่ยเทียบเพิ่นมัน
เอาเบิ่งงัวงามพี่น้องเอ้ย หัวโล้นครับ ธรรมชาติป่ะนี่
โล้นธรรมชาติ
สูง ร้อยสี่สิบห้าบ่ขาดครับแม่นี่
บวกครับบวก
มีบวกเนาะ ครับ สีแดงดีพี่น้องแต่ว่าตอนนี้อยากตกน้ำเลี้ยงจักหน่อย
ครับลูกตัวเมีย
ลูกตัวแม่ลูกกินนมนี่แหละพี่น้อง อู้ถ่ายหนาตึบครับ ไอ้ไปเบิ่งหน้าตาลูกเพิ่นกันนะสมยังมาล่ะลูกตัวแม่เพิ่น
อ่าเป็น น่าจะเป็น เค เอ็ม มั้งครับไม่แน่ใจ
นี่พี่น้อง น่าจะลูกหลอดแล้วเนาะ ครับนี่ เครื่องดำ สูงดีอ่ะ บดกบเผือกทั้งแม่ทั้งลูก ลูกที่ไหนเพิ่นล่ะตัวนี้
ลูกที่สอง
ลูกที่สองเอ้ามี ตีกาตีเบอร์เด้อพี่น้องอยู่ไทยนี่ครับเปิดเท่าไดล่ะชุดนี้
เปิดไว้สามสิบสาม
สามหมื่นสามแม่ท้องว่างปะ
แม่ ท้องว่างครับตีท้องว่างไว้บ้าง
ท้องว่างเนาะอ่ะคุยกันท้องว่าง ครับเอ่อมีอีกบ่
นี่ครับ
นั่งหน่อย
เนี่ย
<coughs> ตัวนี้สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบห้าละพี่น้อง เท่าไรล่ะนั่งหน่อยตัวนี้
แม่นี่ห้องไว้สิบสาม
หมื่นสามเอ้า นี่พี่น้องผมเห็น งัวอยู่ผมว่าสิย่างเข้าไปหันแต่ว่าเห็น <laughs> เป็นละครนั่งนี่ผมก็ตื่นๆอยู่ถอยออกมาสักก่อนหมื่นสามเนาะ อ่ะต่อรองได้อ่ะมาคมหน่อย เออมักแม่นางหน่อยหรือมักเอ่อคมใหญ่ก็คุยกันเบิ่งต่อรองเบิ่งเบอร์โทรละ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าเก้าหก
ห้าเก้าหก
สองเก้าสี่หก
สองเก้าสี่หก
ครับผม
หอยเบ้นบ้านดุงอ๋อขอบคุณครับผมอ่ะฝากพี่น้องครับ มันระบอหมอน้ำมื้อนี้ ได้หยังมาเนี่ยมีงัวเลี้ยงบ่ล่ะ มันหรือบ่มันล่ะนี่ ฮะ บ่มัน เท่าไหร่ล่ะตัวนี้ สองหมื่นสาม สูงสิประมาณโอ้เกือบร้อยสี่อยู่พี่น้อง อ้วนใหญ่ เป็นเนื้อเนาะ อ่า ตัวตัวนั่นก็แม่น แม่อ้วนๆนี่ก็ แยกลูก สูงก็สี่ร้อยสี่อยู่เท่าไหร่ล่ะตัวนี้ สองหมื่นสามพี่น้องว่ามันสร้างน้อย แต่ละตัว โอ้เอาบานี้เบิ้ง เอ่อแม่ลูกครับ แดงๆนี่ มันกำลังต่อกันอยู่บ่นี่เท่าไหร่ล่ะคมนี่ เท่าไหร่มาน้ำ
สามหมื่นหกห้าร้อยครับผม
ราคาเปิด ลูกตัวผู้ โอ้แดงเข้มครับพี่น้องแต่ว่าแดดบ่ทันออกตอนนี้ แม่ก็สี่อ่ะประมาณร้อยสี่สิบครับบวกลบ แม่ท้องว่างเรื่องใดล่ะตัวนี้ แม่ท้องว่างบ่ อ่ะเปิดเปิดเท่าใดก่อนเพิ่นว่าสามเท่าใดก็ ต่อรองได้ทุกชุดทุกตัวอ่ะเบอร์โทรนั่นแหละ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เก้าห้าสาม
เก้าห้าสาม
สามแปดเก้าเก้า
สามแปดเก้าเก้า ทีมงานหมอน้ำกุลคำครับผมขอบคุณครับหมอน้ำหมานบ่ครับมื้อนี้
ยังบ่รู้เลยครับยังบ่ปิดฉาก
เอาเอาครับผมเอายังเศร้าอยู่
พยายาม แต้มอยู่
ยังเศร้ายังเศร้าอยู่ครับผม
กับแม่ แม่กับลูก
ตัวแม่
ลูกกับแม่แม่กับแม่
ในท้องกับแม่อีก
ไม่สอง
ในท้องกับแม่ <laughs> โอ้งัวไทยครับชุดสองในสามครับนี่
งัวไทย
ครับแม่ก็สิสูงอยู่มันเม็ดนี่แหละพี่น้องนี่ ลูกตัวแม่เด้อพี่น้องนี่จักเดือนละครับมัน
มาได้สองเดือนเลย
ประมาณประมาณนี้เนาะ ผมโตมาละพี่น้องงัวไทย อืมสองในสามเปิดมาก็รอดหมื่นละพี่น้องเอ้ย ต่อได้บ่ห้อย
ต่อดีครับ
จักหน่อยเนาะอยู่เนาะ
ครับ
ครับ เปิดอยู่เก้าพันห้า
หมดทุกเก้าพันเดือน
เก้าพัน
ครับ
เอาคุยกันเบิ้งถามมากน้ำเบอร์โทรนะครับผม
หกศูนย์หกสาม
ฮะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดเจ็ดสี่
แปดเจ็ดสี่
สี่สามสามห้า
สี่สามสามห้า ห้อย
ห้อยสุนทร
ห้อยสุนทรครับผมเอาขอบคุณหลายๆห้อย โอ้พี่น้องเอ้ย สองในสามเด้อพี่น้อง เออ ลูกแม่แม่กับแม่ ในท้อง ในท้องไปรุ่นเราพี่น้อง <laughs> ทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้องมื้อนี้พาพี่พ่อน้องมาอยู่สนาม บ้านโคกเจริญครับพี่น้อง ทุกวันเสาร์วันอังคารครับพบพ้อกันได้พี่น้องมื้อนี้วันเสาร์ที่หนึ่งครับ เอ่อกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องเข้าสู่ช่วงเดือน กุมภาพันธ์ช่วงวาเลนไทน์ครับพี่น้องเอ้า
สามสิบเอ็ดห้าร้อย แล้วเนาะบ่ให้กับเฮ็ดห้าโลทำไปไหมบ่เฮ็ดพอสองร้อยหรอก
อืมว่าสิว่าอยู่ อ่า แล้ว ค่าแต่ค่าใบว่างหันแล้วแล้วบัดนี้ เท่าไหร่ครับนี่จบเท่าไหร่
สาม เอ็ดห้าร้อยครับ
สามสิบหนึ่งห้าร้อยครับเบ้ยโคมบักใหญ่พี่น้องลูกตัวแม่
แม่กับมัน
แม่กับมันพร้อม
ครับ
จักเดือน
ถือคักสองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าใส่หยัง
ใส่โตเดียวกันกับตัวข้างนอก
สมโต สมโตบ่
แม่นตัวนี้ก็โตโตเดียวกันกับตัวนี้ท้อง
ครับ โอ้ ขนาดสมโตเด้พี่น้อง
ครับ
งามครับ เบิ่ง หัวโคมละสามสิบเอ็ดห้าร้อยครับพี่น้อง โอ
แม่สูงร้อ้ยสี่สิบห้า
ยตะกี้ <coughs> ห้าหมื่นหกหมื่นอีก ห้าหมื่นหกหมื่นรวมญาติกันครับรุ่นนี้พี่น้อง
บ่ได้ลงฮอดรถ
ครับ
ถึงขั้นหาหมื่นหกหมื่นติ
เออครับ แต่ลูกนี่พอแห้งเลยพี่น้องพี่น้อง
เอาใส่ไหม
มันแล้วได้ง้อไปเลี้ยงแล้ว
ผมนี่ครับเหลือผม
มาได้ใส่แล้วครับนี่
น้าบัวครับน้าบัวน้องแว้งครับ
โอ้น้องแมงนะบัวอันทางมานอน ครับเอา ได้ง
ผมยังัไง
วงาม น้องปอครับให้เบิ่งราคา อยู่สนามเด้อพี่น้องอันนี้ ได้ส่งเพิ่นบ่
บ่ครับ
เพิ่นเอารถมาเองครับเอา แม่นี่สูงร้อยสี่สิบห้าครับประมาณสองเดือน ลูกโตแม่ลูกก็ใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยผมสะอ่อนราคางัวงาม จะมันเป็นแต่เอาเขาไปเลี้ยงครับพี่น้อง สามสิบหน่อยๆครับ
ราคาสำนี้
ครับ อ่ะมีอีกคมหนึ่งบ่ อ่ะคมนี่ปล่อยไปแล้วยังอีกคม ลูกตัวแม่คือกัน สายหูครับอันนี้พี่น้องลูกกระทบครับ ลูกตัวแม่ วันที่สูงร้อยห้าสิบอยู่บ่ปอชุดนี้ อ่ะทั้งแม่นี่ กายบ่พอห้อย
ประมาณร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบวก ร้อยห้าสิบห้าเอาสั้นห้อยใช้เพิ่นว่าเครื่องดำ ลูกตัวเมียแดงแดงเปิดเท่าไรล่ะชุดนี้
เปิดไว้สามหมื่นสามพันบาท
สามหมื่นสาม
เปิดต่อรองได้ครับ
ครับเอาคุยกันเบิ้งครับพี่น้องมาแล้วโคมหนึ่งเดี๋ยวโคมหนึ่งเนาะเอาเบอร์โทรละ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์
หกเจ็ดสองห้า
หกเจ็ดสองห้า
ครับ
ห้อยปอสว่างแดนดินครับผมขอบคุณครับอ๋อมันมันละ พอใหญ่มาเบิ่ง เอ่อสาย หูอยู่ข้างนั้นครับนี่
ลอยลงแหละ
<laughs> อ่ะเบิ่งงัวงามพอพวนครับพี่น้อง ได้มาสามแม่นางบ่
เออ ขายไปแล้วตัวนึง
ครับผม
ขายแมวหลอก
คือคุณคุณน่ะอยู่เนาะผู้นี้เนาะผู้ใดฮึ ผมคิดบ่ออกครับพี่น้อง <laughs> หน้าตาเป็นคุ้นๆอยู่ <laughs> อ่ะแม่นางครับ
มีนั่งหน่อยก่อนเนาะ
นางน้อยครับเครื่องดำแดงเข้มหนังหนาความสูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบบวกครับตัวนี้
เล็บ เล็บมันเล็บหมาว่ะเล็บงาม
เรียบงามครับ
แข็งดีตรงกลางร่ำโต
แผ่นหลังครับพี่น้อง หนาตึ๊บครับแดงเข้มเปิดเท่าไรพ่อพ่วน
หมื่นสามพันห้าร้อยบาท
หมื่นสามห้าร้อยครับพี่น้อง โอ้หางนี่กลมใหญ่เลยพี่น้องนี่หมื่นสามห้าร้อยเอ้า ต่อได้อยู่เนาะ
ต่อได้ต่อได้
อ่ะใหญ่ขึ้นมาครับที่นี่พี่น้อง
ตัวนั้นหมื่นแปดพัน
หมื่นแปด เบิ่งกันนะพี่น้องมันหูอยู่บ่หูหูพี่น้องเอ้า
เขาจะแท่งเข้ามือมันอยู่ขั้น
โอ้ตะกี้ใส่เมาบ่
ใจเมา
ครับอ่าเพิ่งใส่เข้าใหม่พี่น้อง
เมา
ความสูงก็สิประมาณเกือบร้อยสี่อยู่พี่น้องตัวนี้ เดี๋ยวผมเลาะไปเบิ่งไข่เพิ่นกันนะพอควรครับนะ เบิ่งให้พี่ให้น้องครับผู้ใดหางัวเลี้ยงงามๆครับ เครื่องดำพี่น้องอ่ะเราหางใหญ่ดีอยู่พี่น้องตัวนี้ มีติดขาวจักหน่อยครับพี่น้องหมื่นเท่าใดก็พอควรตัวนี้
หมื่นแปดพัน
หมื่นแปดเนาะอ่ะใหญ่ขึ้นมาครับพี่น้องบาทนี้ สูงคักแม่นี่ โอ้ประมาณสี่ร้อยห้าสิบอยู่บ่พี่น้องตัวนี้ไหม ครับเครื่องดำ เครื่องดำเครื่องดำ
ขายกันนี่
เอ่อ แม่ใหญ่ก็มูนี่เปิดเท่าไหร่พอพวน
หมื่นเก้าพัน
หมื่นเก้า
แมวมันใหญ่
เปิดมากับบ่แพงนี่แหละพี่น้องหมื่นเก้าครับตัวสูงใหญ่แต่ว่าเปิดมานี่รอดสองหมื่นแล้วครับนี่
หมูขายก็มีอยู่หัน
ครับ
ก็ว่างเลยอยู่
ต่อรองได้ทุกชุดทุกตัวประกันตามนี้ให้ทุกตัวเนาะ
มั่วนะ ครับผมเรากันนี้
อ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
พ่อพวนสว่างแดนดิน
ครับผม
อ่ะขอบคุณครับผมอ่ะ พี่น้องกำลังมาเบิ่งอยู่อ่ะคุยกันเบิ่งครับ
เขาได้ขายสองตัว
อะไรพ่อพวน
เขาได้ขายสองตัว
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผมครับครับครับอันที่ว่าไปส่งกัน อยู่ทั้งกุสุมานทั้งอันนั้นบ่
ส่งเมื่อวานกับไทยเมื่อวานกับไทยอีกพวกนึงพวกแม่ลูกไทยยูทูบเมื่อวานนี่แหละ
ครับครับครับโอ้
สามผู้เหลือล่ะ
ครับครับอ่ะส่งมานครับผมอ่ะอ่ะพอพวนเพิ่น ทายงัวให้เพิ่นวัน เสาร์กับวัน อาทิตย์ครับพี่น้องอ่ะเพิ่นได้ขายเพิ่นหมานครับพี่น้อง เพิ่นเลยเอ่อ ติปให้สบายใจฟาร์มครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับพอพวนส่งหมานครับคุณครับผม เท่าไหร่ล่ะผู้บ่าว สองหมื่นสองสามร้อยเอาไปทั้งไหนคือไปทั้งนี้ให้ไทยหรือให้เวียด เวียดเอ้าเวียดมาบ่มื้อนี้ โอ้ห้อยรัก ตัวแทน เอ่อห้อยเวียดครับพี่น้อง เอ้ยโคมนี่พี่น้องเอ้ย สุดๆครับ แม่นี่ อ้วน ใหญ่ ลูกเบิ่งลูกกันนะ ลูกกำลังเหียนนมอยู่นี่พี่น้อง
มีมาสเตอร์ครับ
ลูกตัวเมีย นี่ ลูกลูกบีบบัดติ เอ้าเบิ่งแม่ลูกครับอันนี้ลูกตัวแม่ ลูกผสมมัน
บีมาสเตอร์ครับ
บีมาเตอร์มาเนาะ
ครับลูกแม่
สิประมาณ เดือนนี่ละมั้งพี่น้องนี่ เดือนเดือนกว่าย่างหลายครับ โอ้แม่นี่ทั้งวันพี่น้องเอ้ย ลูกแรกครับคิดว่าตัวนี้
แรกครับ
ครับ แม่นี่สูงอยู่ ร้อยสี่สิบ ได้ครับพี่น้องตัวนี้ครับ เปิดเท่าไหร่ละชุดนี้
สามหมื่นแปดห้าร้อยครับ
สามหมื่นแปดห้าร้อยพี่น้อง งัวงามอ้วน นี่ให้เบิ่งความอ้วนความสมบูรณ์ของแม่นี่ครับพี่น้อง อ้วนอ้วน เวียดมากอยู่เด้พี่น้องนี่แต่ว่าตอนนี้เป็นงัวเลี้ยงครับแม่ลูกเปิดอยู่สามหมื่นเท่าใดก็ละ
สามหมื่นแปดห้าร้อยครับ
ต่อรองได้
ครับ
อ่ะเบอร์โทรไปเนี่ยครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าสาม
สามเก้าสาม
สี่สองศูนย์ห้า
สี่สองศูนย์ห้า
ห้อยนงครับ
ห้อย
ห้อยนง
นง
ครับ
อยู่ช่องไหนฮะบ้านเขา
เพราะว่าครับ
กุมภาวาอุดรธานี
อุดรครับ
อ่ะจัดโคมงงามมาเนาะมื้อนี้เนาะอ๋อขอบคุณครับผมห้อยนงครับผมฝากพี่น้องครับผม
ครับ
บีบมาเตอร์ครับลูกบีบมาเตอร์พี่น้องอ่ะ พอท่านได้ยังมาบ่พอท่าน
นั่งแม่ม่านครับนี่โอ
นี่บ่แม่มันบ่นี่
้ ครับครับนี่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 แม่นี่
แม่ผูกอยู่เสานี่
ครับผม
จักเดือนแล้วพอท่าน
เมื่อเดือนมีนาเนี่ยออกเด้
เอ่อกุมภามีนาเดือนหน้า
ครับ
ประมาณ
ครับครับครับ
ประมาณ เจ็ดเดือน
ครับได้เจ็ดเดือน
อ่ะ ครับ
เนี่ย
ลูกแรกบ่
แมนแมนแมนลูกแรกเลยง้อแม่สาวเลยเด้แม่ม่านนี่นี่นี่แม่ม่าน
หรือลูกสอง ครับ หัวสดสดใหม่ๆครับพี่น้อง
สดใหม่ๆเอี่ยมเอี่ยม
ครับ
นิสัยดีด้วย
โอ้นมเริ่มลงแล้วพี่น้องนี่
เบิ่งโลดล่มน่ะ
ครับ ประกันม่านล้านเปอร์เซ็นต์
ประกันล้าน
ครับ
ใบมีใบสมเริ่มเอามาสละใบสมก็เลย
สูงสิประมาณร้อยสามห้าบวกครับ
ได้แล้วร้อยสี่ดอก
ร้อย สามเจ็ดสามแปดบ่ขาดครับเครื่องดำ
แม่นแม่น ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับแม่มัน
เอาเปิดเข้าพันหายังสิบเก้าห้าร้อย
หมื่นเก้าห้าร้อยอ๋อ
ก็ได้นิดเดียว
ต่อได้จักหน่อย
แม่น
ประกันมันประกันตำนี้
แม่นบ่มีกี่
ครับผม
แข้งขาดีหมดเด้อ
ครับประกันตำนี้ให้อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจุงจุงโซ่
จุงโซ่เลยเอ่อ
โซ่หน้ากล้องก่อน เอาห่วย
งัวเลี้ยงครับพี่น้องต้องประกันตำนี้ให้
แม่นแม่นแม่นงัวเลี้ยงงัวเลี้ยงมาละมา
ครับ ไปยังให้พี่น้องเบิ่งความงาม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตำหน้าตำหลังเรา
โอ้ย
โอ้
โอ้ยเยี่ยงานน่ะแม่
เสียมาลูบ
นิสัยบ่ดีเว้ย
เสียมาลูบจำแม่ม่านข่อยซะ
โอ้แม่ม่านขอยสิออก
โอ้ย
มันแห้งสิออกไว้แห้งสิมาตำซะละ
ครับ เอาประกันตำนี้ประกันม่านล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม
เปิดที่หมื่นเท่าไหร่ก็
หมื่นเก้าพันห้า
หมื่นเก้าห้าร้อย
ครับ
ต่อรองได้จักหน่อย
เก้าห้าร้อย ต่อรองได้นิดหน่อย
เอาเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าศูนย์ศูนย์สอง
เก้าศูนย์ศูนย์สอง
ครับ
พ่อทันอ่า
สนใจติดต่อได้เลย
ครับผมเอา
ไปไหว้พร้อมด่วนพร้อมขายด่วน
ครับผมขอบคุณครับอ่าพ่อทันอ่า
ครับขอบคุณมากครับ
ฝากแม่ม่านครับพี่น้องหมื่นเก้าห้าร้อยต่อรองเอาพี่น้อง
ครับผม อยู่มองให้สดเขาอยู่เปิดฟ้าไฟให้
จบอะไรแล้วครับผมนี่
เศร้าจี
สองหมื่นสี่ ผมลูกโตแม่
ครับ
มาแล้วว่าเย็นครับ
มามาละมา
ไปไปขึ้นรถนี่ละเพิ่นจะเอาไปเลี้ยง
ไปยางยางยาง
เพิ่นจะเอาไปเลี้ยงไปค้ำไปคุณ ครับผมสองหมื่นสี่ครับพี่น้อง ลูกโตแม่ แม่กับแม่ <laughs> แม่ โบดครับทรงลูก เอ่อแดงครับแม่นี่ สองหมื่นสี่ครับจบอยู่สนามพี่น้อง
หายเดินบ่
เดี๋ยวเจ้าเบิ่งรถไปได้น่ะบักสองตัว
เก้าพันเปิดอยู่เด้อ
เอายับกันไปพอพ่อต่อกันที่ดอก
มันบ่พอหรอบ่พ่อมันบ่พอหรอบ่
ค้าอยู่ร้อยเดียวพี่น้อง
แมนเอาพันมาเปิดเด้อ
ครับ เท่าไหร่บ่แรง
บาง
เออเอาเอาเอาให้บางเพิ่นกาดบางดูเอาหาเพิ่นซื้อเลย
พันสี่ถึงไปซื้อแน่น่ะ
ว้าว ถึงมวยยังเย่
<laughs>
มวยยังไงล่ะ
ไปเบิ่งกันนะมันไปจะเอาไป
เอาเอาเด้อเนี่ยเอาเด้อเนี่ยบาง
เดี๋ยวก็มาแดงหน่อยถึงเท่าไหร่นี่
หมื่นสี่ก็ถึงเลยบาง
ต่อกันอยู่บ่ มีไปต่อบ่
บ่มีบ่มีให้เจ้าละ
บ่มีบ่
ยาว
เอาหูจักอยู่บางบางเทียบ้านี่หูจักอยู่
มองขายเท่าไหร่ เบ้าไหม
เออ
นั่น
นั่น
เบ้าไหม ผู้ซื้อเว้ารถ ฮะ ผู้ซื้อเว้ารถ
มันมาคือกล้วยแชร์นี่
เอาเจ็ดพันจะขายบ่
น่าเป็นไง
นั่น
ไหนเจ้า
เท่าไหร่มองเจ้าเอาเงินเลย มองเอาเงินเลย
เออ
อ้าตัวเจ้าน้ำใจงามแต่อีพอ รถเทละร้อยคน
เออแขกได้ขึ้นห้านสุดอยู่เท่านั้นเด้อพี่น้อง
บางบางมาซื้อกับข่อยก็ดูบาง
พ่อรถแปดพันต้องไปพ่อไป
บาง
ฮะ
อย่าไปต่อยากจะต้องไปซื้อต่อง่ายนี่แม่
จบ
บาง
แปดพันสี่
ซื้อรถ
โอ้ซื้อในซื้อไปก็กำไรหน่อยพุ่นเลย
มาเบิ่งแน่เบิ่งให้แน่
นั่น
เอาบาทเท่านี้เอา
น่ะ
เอาจังไหนบาทเนี่ยเอาแปดพันสองเอา
ปลาคือเจ๊เด้อ
สี่ร้อยละผมว่าอยู่หันละ
แปดพันสามขายบ่ร้อยเดียวอ่าพอพอสั่นเอาโอเคพอผมซื้อว่าผมซื้อเลยให้ราคาสูงแล้ว
เออ
เอาพอสั่น
อ่ะจบ
เจ้าสามร้อยละไว้
ไปฮอดสามร้อยแล้วอยากได้สี่ร้อยห้าผมก็เลยว่าแปดผมจะขายขึ้นแล้วแปดพันห้าเอากำไรร้อยเดียวแล้วเอาบ่
เออ เออ
ผมขอร้อยเดียวเอาบ่พี่ไปเอาบ่ผมจะซื้อแล้วแปดพันสี่
เออ เออเออ เออ
นี่ไผใจบ่
โอ้เอาซื้อซื้อผู้ใดซื้อเก่งซื้อเลย
ก็บ่มีเงินซื้อเนาะ
อืม ลงห้านแล้วแขกสุดอยู่น้ำแขกเด้อพี่น้อง
มีผู้เดียวละซื้อเก่ง
เอาไปเบิ่งไก่โอ้ย
แปดพันสี่
มันเลี้ยงมาหลายเนี่ย
เอาเอาไว้สักกันกับพอ
ผู้ได้ให้แปดพันสาม
มาพ่อขายแล้วบ่พ่อ เท่าไรเจ้าเสียว
แปดพันสี่
รถนั่นก็พ่อขายเกินเลยก็พ่อเอา
แล้วล่ะ ปิดบ่ลง ลงเวทีเบิดทุกคนบาดนี้บ่ได้ซ้ำ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมพบพ้อกันได้ทุกวันเสาร์กับวันอังคารครับสองมื้อต่อสัปดาห์ครับสนามโคกเจริญครับพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ พอดีผมมีธุระครับพี่น้อง เอ่อหมากัดครับหมอนัดนัดหมอไปฉีดยาครับก็เลยต้องเฝ้าไปครับมื้อนี้พี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องตัวนี้ครับผมสวัสดีครับหมานบ่ให้พัน
มันอยู่ครับ
รายการแม่นบ่ครับผม
ครับได้อยู่ร้อยกว่าบาทนี่ละ
<laughs> บ่เป็นละเมื่อยนะ